จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้โชว์ความสำเร็จของดี หก ตำบลจากกลุ่มแม่บ้านสตรีค่ะ
เพื่อเสริมสร้าง
วันที่แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ศักยภาพ ของคนท้อง
ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการ แสดงผลความสำเร็จงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เสริมสร้างภาพลักษณ์คนกองทุน และเครือข่ายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เนื่องในวันสตรีสากล โดยมีนางสุคนสุขอนุเคราะห์ ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ มีนายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์กล่าวให้การต้อนรับ ทั้งนี้ภายในงานได้จัดให้มีกิจกรรมการจัดแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ประสบผลสำเร็จจากกลุ่มแม่บ้านสตรีทั้ง หก ตำบลของอำเภอเมืองประจวบ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พร้อมทั้งกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพสตรีด้านทักษะการประกอบอาชีพ โดยได้จัดเป็นบูธสาธิตอาชีพ และแสดงสินค้าที่ประสบความสำเร็จได้มาตรฐาน และจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดจำนวน หก ฐานอาชีพ จากทั้ง หก ตำบลได้แก่ สาธิตและฝึกปฏิบัติการทำปุยฝ้ายแฟนซีจากตำบลบ่อนอก ขนุนทอดจากตำบลอ่าวน้อย พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนจากตำบลเกาะหลัก การสานตะกร้าและการทำผ้าเช็ดเท้าจากตำบลประจวบคีรีขันธ์ การทำการะบูหอมจากตำบลคลองวาน การฝึกปฏิบัติทำผ้ามัดย้อมจากตำบลห้วยทรายเป็นต้น โอกาสนี้ประธานในพิธีได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการ และชิมของดีจากตำบลต่างๆ พร้อมประกาศเกียรติคุณ สตรีผู้ทำคุณประโยชน์แก่ชุมชนดีเด่น ระดับตำบลจำนวน หก คน ระดับอำเภอจำนวน หนึ่ง คน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้ผู้แทนสตรีทุกตำบล เพื่อนำไปมอบให้กับครอบครัวที่ยากจน ตามเป้าหมายโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย
ของนาด้วยนะคะ ของแฟนของ